ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้แหม่มก็จะมาทำนี่นะคะ วิธี อันนี้เก็บผักนะคะ แล้วเราก็ต้องไล่ให้มันไม่มีอากาศนะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ วิธีง่ายๆ ทำง่ายๆนะคะ ก็คือทำแบบนี้นะ อันนี้เป็นถุงซิปล็อกใช่ไหมคะ ถุงซิปล็อกนะ เราก็ปิด ปิดด้านนี้นะคะ ปิดด้านนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็เว้นให้อากาศนะคะ มีรูออกนิดนึง เสร็จปุ๊บเราก็กดไปเลยค่ะ แช่ไปในน้ำ กดไปแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่กดไปนะคะ ให้จมเลย ให้โผล่มาเฉพาะช่อง ช่องที่มีรูอากาศนะคะ นี่เห็นไหม ค่อยๆกดให้จมไป เพราะว่าเราจะใช้แรงดันน้ำนะคะ ช่วยให้เขาทำให้เขาเป็นสูญญากาศแบบนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยๆเลื่อนแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆปิดไป ก็ค่อยๆกดปิดไปแบบนี้นะคะ ค่ะ อืม เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ เขาจะรีบแบนแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เก็บได้นานขึ้น แล้วก็ประหยัดพื้นที่นะคะ ประหยัดพื้นที่ในการแช่ของเก็บนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองมาทำดูนะคะ เทคนิคง่ายๆ